เงียบมากเราก็มาทำงานเลย มามามา มาเฮ็ดงานนำกัน น้องจ๋า เฮ็ดงานนำกัน เดี๋ยวหาของตั้งกล้องกันเด้อบัดนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทาย เดี๋ยวสิไปตัดกุ้ยช่ายค่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์ สวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ Hi can you English or German Thailand ค่ะ Thai only <laughs> English นิดหน่อย ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์เข้ามาเด้อจ้ะเด้อ พูดพูดพูดภาษาอื่นบ่ได้ค่ะ พูดได้ภาษาไทย สวัสดีครับ คุณตอม สวัสดีจ้ะ เดี๋ยวสิไปเก็บอ่ากุ้ยช่ายนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บกุ้ยช่ายนำกัน ตอนนี้เอาอุปกรณ์ก่อนเด้อ เตรียมอุปกรณ์ก่อน สวัสดีค่ะวิว น้องวิวเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน สวัสดีครับ ป้ากำลังสิไปตัดกุ้ยช่าย มาค่ะ ทักทายทุกคนนะจ๊ะ นะ กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายที่ปลูกไว้เด้ เห็นปะ กุ้ยช่ายที่ปลูกไว้นะคะ ผมเพิ่งมาจากโรงเรียน อ๋อ สวัสดีครับ น้องตอมด้วยนะ มันมีมด เอาสวัสดีค่ะทุกคน <coughs> พอดีเราจะจัดโซนใหม่นะคะ เราจะย้ายหม่องนี้ออก หม่องนี้ออกเลย แล้วเดี๋ยว อ่า จะจัดโซนใหม่